ยินดีต้อนรับสู่เกม Onmyoji Arena นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับ ผมนะฮะที่เล่น ibaraki doji jungle หลังจากที่ผมนะฮะห่างหายไป อย่างยาวนานนะฮะเนื่องจากผมนะฮะไม่ว่างเลยนะฮะในช่วงนี้ และผมก็หยิบตัวที่ผมถนัดที่สุดอย่าง ibaraki doji มาเล่นใน ซีซั่นที่ 21 อีกครั้งหนึ่งนะฮะครั้งนี้เนี่ย ก็หวังว่าผู้ชมทุกท่านนะครับจะไม่เบื่อกับเจ้า ibaraki doji กันนะครับ เนื่องจากผมทำคลิปกับ ibaraki doji เนี่ยมาเกือบจะทุกซีซั่นที่เล่นมาแล้วนะฮะ
お前を必ず連れてくる。
เราก็ไปดูกันในเกมเลยนะครับว่า
対象はいとわない。
ibaraki doji ในซีซั่นที่ 21 กับเซตไอเทมที่ผม ได้เล่นไว้นะฮะจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะฮะไปดูกันเลยนะฮะ ปัจจุบันนี้นะฮะในเกม Onmyoji Arena เนี่ยมีการปรับ skill ของฮีโร่ใหม่อยู่หลายตัวพอสมควรนะครับ แล้วก็มีการ nerf ตัวละครบางตัวลงไปอย่างเยอะเลยนะครับ ผมเองก็เพิ่งกลับมาเริ่มเล่นในซีซั่นที่ 21 ก็ครั้งนี้เลยนะครับ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะฮะ ก็เลยหยิบอิบารากิเนี่ยที่ผมถนัดที่สุดมาเล่นนะฮะ เพราะว่า ปัจจุบันนี้เนี่ย เหมือนการเล่นจะแปลกไปนะฮะ เพียงแค่ 10 วันที่ผมไม่ได้เล่นนะฮะ ก็รู้สึกว่าการเดินเกมของเพื่อนๆในเลนเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะฮะ แล้วก็ทำให้ผมโคตรงงเลยนะฮะที่จะ หยิบตัวละครตัวอื่นมาเล่นนะฮะ จริงๆก็อยากจะหยิบ ไคลนินนะฮะ แต่ เล่น เล่นแล้วรู้สึกแปลกๆนะฮะกับการเดินเลนใน ของเพื่อนนะฮะของเพื่อนในทีม ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นโซโล่นะฮะ solo rank จังหวะนี้นะฮะผมเลเวล 3 แล้ว แล้วก็
撤退せよ。
เลนกลางของผมนะครับกำลังจะไป gank นะฮะผมก็มาคุมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะดักซูซาบินั่นเองนะฮะ ซูซาบิเนี่ยก็ใช้ skill ไปหมดแล้ว ผมก็เข้าไปอัดหนึ่งทีนะฮะ แล้วก็ถอยออกมานะฮะ จังหวะนี้เลนล่างของเราเนี่ยเหมือนมีการแบบปะทะกันแล้วก็เสียเปรียบด้วยนะฮะ ผมเองก็จะไป เติมเลนนะฮะ จังหวะนี้วิ่งเข้าไปแล้วครับ แล้วก็งัดคางูยะฮิเมะหนึ่งที แต่ว่าคางูยะฮิเมะนะฮะ stun ไว้แล้วก็แฟดหนีไปฮะ เลนกลางเนี่ยซูซาบิก็มาเติมนะฮะ จังหวะนี้ผมอยู่ในวงล้อมคนเดียวนะฮะ แล้วก็ ถอยออกมาได้นะฮะ ซูซาบิเองก็พยายามที่จะ ล้วง ชิรานุยนะฮะของผมเอง จังหวะนี้เราก็กลับมาฟาร์มต่อนะฮะ เพื่อที่ไม่ให้เกิดการเสียเวลาในการฟาร์มนะฮะ Gank ไม่ได้นะฮะ ไม่สำเร็จนะฮะในครั้งแรกของผม ตอนนี้เลนกลางก็ว่างนะฮะมี แค่เกมนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเดินเกมแปลกแล้วนะฮะ เลนกลางเนี่ยยังไม่ทันเลเวล6เลยนะฮะก็เร่งด่วนที่จะไป gank แล้วนะฮะจริงๆแล้ว ควรจะฟาร์มให้เลเวล6ก่อนนะฮะค่อยไป gank ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเลเวล5กันทุกคนแล้วนะครับ ไอเทมชิ้นแรกของผมนะครับก็จะเป็น ไอเทมป่าชนิด ให้เลือดบวก500 HP นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเวทเป็นแบบรอบตัวนะครับ จากเปอร์เซ็นต์เลือดของเราเองนะครับ ตอนนี้ ผมก็พยายามฟาร์มให้ได้เลเวล6นะฮะ ด้านบน และ jungle ของเขานะครับก็เก็บ โกเซนบะไปแล้วนะครับ ซึ่ง jungle ของเขาก็น่าจะเลเวลนำผมไปนิดหน่อยแล้วนะครับตอนนี้ เขาน่าจะยังอยู่เลนบนนะฮะอ๋อจังหวะนี้โยโตฮิเมะนะฮะก็ยังดักอยู่ที่เลนบนนะฮะแต่ว่าผมก็ ตอนนี้ย้ายเลนไปเลนล่างแล้วนะครับ เราเห็นแล้วนะครับว่าเขาวิ่งลงไปเลนล่างนะฮะแต่เพื่อนเราเนี่ยจะสังเกตเห็นหรือเปล่านะฮะ จังหวะนี้ก็ต้องให้เพื่อนนะฮะโดนล้อมไว้ก่อนนะครับผมจะแอบเข้าไปตลบหลังนะครับสักคนหนึ่งนะฮะ โยโตฮิเมะนะครับ ไม่กล้าเข้าบ้านเลยนะฮะจังหวะนี้ผมมาเข้าอยู่ตรงนี้นะเขาน่าจะเห็นผมนะครับว่ากำลังเข้ามาแต่ซูซาบินะฮะ stun เราไว้ และจังหวะนี้ก็ต้องมีคนตายแล้วครับตายไปถึง2คนเลยนะฮะโดนระเบิดพีชีไปนะฮะ ระเบิดจากโยโตฮิเมะนะฮะ และ เจ้ากบ ทอยลูกเต๋านะครับก็ดันมาเดินโดนพลังของผมนะฮะแล้วก็โดนตายไปนะฮะ จังหวะนี้ที่เขาตายไปถึง2คนนะฮะผมก็ต้อง ตีปูแล้วครับจังหวะนี้เพื่อนก็ช่วยตีด้วยนะฮะ support ของผมเนี่ยก็จะเป็น หัวหน้าแก๊งปลานะฮะชื่อ ตัวชื่ออะไรก็ จำไม่ได้นะครับ ชื่อ เขาน่าจะ ไม่น่าตายนะฮะจังหวะนี้ เลือดเราเหลือน้อยมากผมก็ต้องกลับฟาร์มต่อเพื่อเอา HP ของเรากลับคืนมานะฮะ เลนเนี่ยค่อนข้างแพ้นะฮะเพราะว่าตอนนี้ป้อมเราเนี่ยโดนตีอย่าง เยอะเลยนะฮะ ถึงสกอร์ตอนนี้จะนำนะฮะแต่ว่า carry ของเราเนี่ยไม่ได้ kill เลยนะฮะ carry ของเราก็เป็นโยโกะนั่นเองนะครับ
味方の石像が
จังหวะนี้ป้อมเราแตกไปแล้วนะครับคางุยะฮิเมะก็เป็นเป้าหมายเหมือนเดิมครับแล้วก็ ไล่ตาม เจ้ากบไปนะฮะ ต่อยไป2ทีนะครับตายเลยนะครับอิจิกะเอโร่นะฮะ โอ้โหพยายามที่จะ กำจัดผมด้วยนะฮะเห็นว่าผมเนี่ยใกล้ตายที่สุดแล้วนะฮะ ก็เป็นจังหวะที่เอาป้อมคืนนะฮะจังหวะนี้ก็พยายามตีให้ ป้อมเสียเลือดได้มากที่สุดนะครับแต่คลิปเราเนี่ยดันหมดไปก่อนนะครับผมก็เลยต้องถอยออกมาแล้วก็วาร์ปกลับบ้านไปนะครับโยโตฮิเมะก็ พยายามวิ่งเข้ามากันบ้านนะฮะตีคลิปใหญ่เลยนะครับผมเองที่เพิ่งวาร์ปกลับบ้านมาก็วิ่งขึ้นไปที่เลนบนต่อเลยนะฮะแล้วก็ฟาร์ม เอาคลิปเอา buff นะฮะ ด้านบนของเรานะครับก็เป็นอิจิโกะนั่นเองนะครับอิจิโกะเนี่ยก็ถือว่าเป็น ฮีโร่ fighter นะฮะฮีโร่ซามูไร fighter นะฮะที่แข็งแกร่งเลยนะฮะ แล้วก็เล่นยากพอสมควรนะฮะเนื่องจาก skill ulti ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้ตัวเองนะฮะหยุดการควบคุมนะฮะส่วน item ชิ้นที่3ของผมนะครับตอนนี้ก็จะเป็น ยินหยางนั่นเองนะครับก็จะให้ HP ของเรานะครับ500 HP แล้วก็โบนัส damage นะฮะ หลังจากการโจมตีพร้อมกับกระจาย damage ออกรอบตัวด้วยนะครับจากเปอร์เซ็นต์ของเลือดของเรา กิจิกะเอโร่ที่ประมาทไว้เมื่อกี้นี้ก็โดนเรานะครับ ใช้ ulti Inferno Hand กระชากวิญญาณตายไปนะครับแล้วด้านล่างตอนนี้ คางุยะฮิเมะที่กำลังกันเลนอยู่ แฟดออกมาแล้วนะฮะแต่ก็ไม่รอดตายคาป้อมไปเลยนะฮะแต่ว่าเงินก็น้อยมากนะฮะเนื่องจากเราได้ kill ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนนี้ทำให้คางุยะฮิเมะมีราคาแค่145 บาทนั่นเองนะครับ ผมฟาร์มดารุมะเพื่อเร่งเอาเงินนะฮะออก item ให้ครบ ไปเลยนะฮะ ช่วงต้นเกมอย่างนี้เนี่ยที่เราได้เปรียบนะครับผมจะออกเป็น damage ไปเลยนะฮะ ตามธรรมชาติที่ผมเล่นเลยนะครับก็จะเป็น อิบาสาย damage นั่นเองนะครับ damage เกิดจากการสร้างความเสียหายนะครับ ไม่ได้เป็น damage แบบ damage กายภาพ damage เวทอะไรนะครับจะเป็นเน้นไปที่ damage แบบสร้างความเสียหายจาก skill นั่นเองนะครับ อิบาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีการควบคุมคู่ต่อสู้ถึง2 skill นะ เช่น skill ที่2นะครับก็จะเป็นการชาร์จพลังหมัดไว้ที่มือนะครับแล้วก็งัดคู่ต่อสู้ขึ้นฟ้า2 step นั่นเองครับ ส่วน skill ulti นะครับก็จะเป็นการ ตรึงคู่ต่อสู้เอาไว้นะฮะแล้วก็กระชากวิญญาณถ้าเกิดคู่ต่อสู้นะครับ ที่โดนท่าของเราไปเนี่ยตายในขณะที่โดนนะฮะก็จะทำให้ มี รับความเสียหายบริเวณโดยรอบด้วยการระเบิดคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับ skill ของอีบาเนี่ยจะสร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์นะฮะ ซึ่งเกิดจากการที่ มี damage จาก ulti อยู่แล้วนะฮะสูงสุดอยู่ที่750 damage นะครับแล้วก็ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของที่เสียไปด้วยนะครับของคู่ต่อสู้นั่นเองครับตอนนี้เป็นโอกาสที่เราก็ต้องตีปูต่อนะฮะเพราะว่า buff อันนี้เป็น buff ที่สำคัญมากนะครับในการ เก็บนะครับ เราจะได้ชุดธงมา1ชุดนะครับเพื่ออัญเชิญปูตัวนี้ด้วยแล้วก็ buff ถาวรด้วยนะครับเป็น buff ต้านเวทอะไรพวกนี้นะครับเป็น buff ชุดเกราะต้านเวทอะไรพวกนี้นะครับ จังหวะนี้นะครับด้านบนของเราเนี่ยดูเหมือนจะเสียเปรียบนะอย่างมากนะครับเพราะว่าเกิดการรวมตัวของ ฝ่ายตรงข้ามแล้วนะฮะ ซึ่งจะทำให้เราเล่นยากขึ้นนะครับเพราะว่าฮีโร่ของเราเนี่ยมักจะเป็นตัวที่ถนัดการต่อสู้แบบ 1-1 มากกว่านะครับ ผมก็พยายามที่จะตีดารุมะนะฮะ เพื่อสร้าง vision ให้กับเพื่อนด้วยจังหวะนี้ก็ ทางเรานะฮะตายไปถึง3คนแล้วนะครับ2คนแล้วนะครับแล้วก็ศพที่3ก็ตามมานะครับ สำหรับ item ชิ้นที่4นะครับผมก็ ออกเป็น ลูกปัดวัชรยานนะครับ เนื่องจากลูกปัดวัชรยานนะฮะ มี passive ที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือถ้าเรา stun คู่ต่อสู้นะครับ ความเสียหายของเราเนี่ยจะถูกคิดเพิ่มอีก เป็น บวก 12.5% เลยนะครับก็คือถ้าเรามี ulti เนี่ย ulti ของเราก็จะแรงขึ้นถึง 12.5% เลยนะครับจาก damage หลักของเราที่มีอยู่ก็คือ740 damage นะครับ ก็จะสามารถเร่งขึ้นไปอีกบวกอีก 12% นะครับก็จะแรงมากเลยนะครับ และ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ triple kill ไปแบบง่ายดายเลยนะครับ โดยการที่อิจิโกะนะครับเป็นคนเปิดวงไฟให้สวยๆเลยนะฮะ kill ไป8-0แล้วตอนนี้ก็ ไม่น่ามีอะไรที่จะ ตกใจนะครับว่าเพราะว่าอีบาเนี่ยเป็นตัวที่ ค่อนข้าง snowball ได้อย่างเก่งเลยนะฮะแล้วก็เก็บ score kill ได้สวยงามนะฮะ ถือว่าเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวที่สามารถดับห้าวแบบน่าตกใจนะฮะเนื่องจากผมเล่นแบบนี้นะฮะ ปกติแล้วอีบาเนี่ยคนเขาจะเล่นออกเป็นแนวแบบแท้งๆหน่อยนะฮะแต่ผมเลือกมาที่สาย damage นะครับแล้วก็ปรับ item เป็นเคียว2อันนะฮะแล้วก็สร้อยอีก1เส้นนะฮะ ชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น กระจกยาตะนั่นเองนะฮะกระจกยาตะเนี่ยผมจะออกเป็นชิ้นที่หลังเลยนะฮะถ้าเล่นแล้วได้เปรียบนะฮะแต่ถ้า เกมอยู่ในระดับกลางๆนะฮะที่แบบสามารถสู้ได้ เขาก็สู้เราได้บ้างนะฮะผมก็จะออกเป็นยาตะเพื่อ เพิ่มความอึดขึ้นนะฮะแล้วก็ เพิ่มการอยู่ในไฟท์ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่ายาตะเนี่ยจะมีการฮิวตัวเองในระหว่างพักรบนั่นเองนะครับ ด้านบนตอนนี้เพื่อนเราก็ได้เปรียบเป็นอย่างมากฮะไล่คิวพยายามไล่คิวกันสนุกสนานเลยนะฮะ การเอาป้อมก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะฮีโร่เขา late กว่านะฮะโยโตฮิเมะปะทะกับผมนะฮะจังหวะนี้ผมซื้อ คุซานางิกามะเพิ่มไปอีก 10% นะฮะเป็น จาก 12.5 นะฮะกลายเป็น 22.5 นะฮะความเสียหายที่มากขึ้นโยโตฮิเมะตายไปในพริบตาเดียวเลยนะฮะหลังจากที่เขา ยืนตีผมที่ผมกำลัง เก็บป้อมเขาอยู่นั่นเองนะฮะตอนนี้ ด้านบนของเรานะฮะก็ มีการปะทะกันนะฮะไม่รู้ว่าทีมเราจะสู้ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าสกอร์เนี่ยค่อนข้างกองมาที่ผมเลยนะฮะ ผมเองก็ต้องลามือจากการคิวบ้างนะฮะเพื่อให้เพื่อนเนี่ย มีโอกาสในการ เกิดบ้างนะฮะให้เพื่อนมีโอกาสได้เงินบ้างนะครับอิจิโกะก็ได้คิวไปนะฮะจังหวะนี้ ด้านบนเนี่ย เหมือนเขาจะไม่ไหวแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังพอยื้อได้นะฮะโยโตฮิเมะที่กำลังไล่ฟาดโยโกะอยู่เนี่ยโดนโยโกะยิงฟรีไปหลายนัดนะฮะก็เกือบตายจังหวะนี้ผมแฟดเข้าไปบีบ จิกิกาเอโร่นะฮะแต่ว่าเป็นร่างปลอมนั่นเองนะครับ ทำให้เขารอดนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้มีบทบาทอะไรแล้วนะฮะเป็นช่วงหลังเกมที่ค่อนข้างที่ต้องทำภารกิจฟาร์มนะฮะแล้วก็เก็บ buff ต่างๆนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนของเราค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นมากแล้วนะฮะ ไอเทมชิ้นที่5นะฮะก็จะเป็น Nature Glory นะครับเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีก 10% นั่นเองนะฮะก็เป็น 32.5% นั่นเองนะฮะความเสียหายจะถูกคิดเพิ่มอีก เป็น 32.5% นะครับตอนนี้ ulti ของเรามีความแรงอยู่ที่ 740 damage บวกกับอีก 32.5% นะฮะก็จะทำให้ความเสียหายของเราเนี่ยมันแรงขึ้นอย่างมากนะฮะ แต่วิธีการแก้อิบาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ยากเย็นเกินไปนะครับเช่นการออกตัวทองแล้วก็ใช้ในจังหวะที่ถูกต้องนะฮะหรือว่า skill block ความเสียหายอะไรต่างๆนี้ก็จะสามารถที่จะแก้ทาง ibaraki doji ได้นะฮะจังหวะนี้ผมก็เข้าไปบีบนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะนอกจากเดินเข้าไปซึ่งหน้าแล้วก็บีบเข้าไปหนึ่งทีนะฮะ จังหวะนี้เข้าไป stun แล้วก็ตบเข้าไปอีกหนึ่งทีแต่เขาใช้ ulti ทันนะฮะทำให้รอดไปได้นะฮะ แล้วก็ stun เข้าไปแล้วก็ตบอีกหนึ่งทีนะฮะแล้วก็ต้องถอยออกมานะเพราะว่าซูซาบิเนี่ย คอย support อยู่นะฮะ แต่ซูซาบิเนี่ยมันไม่ยอมเลิกลานะฮะจังหวะนี้ผมก็ต้องเข้าไปงัดหนึ่งทีแต่เขาตัวทองไว้นะฮะโอ้โห ฝีมือมากนะฮะ แล้วก็โยโตฮิเมะมาใหม่นะฮะโดนเราตบไปอีกหนึ่งทีแล้วก็เกือบตายนะฮะผมก็จะไปบีบเลยนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในระยะนะฮะแล้วก็มีคนมารับ ulti ผมแทนนะฮะซึ่ง คนที่มารับไปเนี่ยก็เป็นเจ้าหมูนะฮะเจ้าหมูฟันร้ายนะฮะ ทำให้เจ้าหมูฟันร้ายเนี่ยเสียเลือดไปเกือบครึ่งนะฮะ เมื่อกี้นี้ปะทะ2 ต่อ 4นะฮะ2 ต่อ 3สิครับ ไอเทมชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น ไอเทมอย่างกระจกยาตานั่นเองนะฮะ ผมเอาไว้ที่หลังเลยนะฮะไอเทมตอนนี้ max damage แล้วนะครับสำหรับ ibaraki doji 32 damage นะฮะที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ max แล้วนะฮะ คือถ้าจะออกเพิ่มไปอีกก็มีนะฮะแต่ว่า ผมไม่ออกดีกว่านะฮะ ผมไปออกเป็นยาตะดีกว่านะครับเพื่อ เอาไว้ อยู่ใน fight นะฮะช่วงหลังเกม ตอนนี้นะฮะด้านบนเนี่ยโยโตฮิเมะเนี่ยเริ่มมี time season ในการฟาร์มบ้างแล้วนะฮะด้าน คือเหมือนเราเนี่ยค่อนข้างอ่อนข้อให้เขาบ้างแล้วนะฮะจังหวะนี้เข้าไปงัดหนึ่งทีแล้วตบไปเลือดหายไปครึ่งหนึ่งเขาจะใช้ ulti มานะฮะและผมก็งัดเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วบีบแต่เขาบล็อกได้นะฮะ นี่แหละครับคือข้อเสียของอิบาก็คือถ้าโดนบล็อกเนี่ยมันก็จะทำอะไรแทบไม่ได้แล้วก็ซูซาบิมาช่วยอิบาช่วย โยโตฮิเมะไว้ทันนะครับทำให้ผมเนี่ยโดน shutdown โดยซูซาบินั่นเองนะฮะและซูซาบิเนี่ยไม่ตายเลยนะฮะแล้วก็ได้ kill แบบได้ kill ผมไปแค่ตัวเดียวเองด้วยนะฮะ ด้านตอนนี้ สถานการณ์ของเรานะฮะก็ตึงมากนะฮะแต่ว่า ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจ่าย ulti ไปถึง2คนเลยนะฮะ ทำให้ เขานะฮะเริ่มที่จะเล่นยากพอสมควรเหมือนกัน อิจิโกะนะฮะเปิด ulti เข้าไปนะฮะแล้วก็ไล่ฟันนะฮะ จังหวะนี้บันไคไปหนึ่งทีแล้ว โยโกะนะฮะ แฟดเข้าไป SSR หนึ่งทีนะฮะทำให้ ตายไปนะฮะแต่โยโกะก็เกือบตายไปเหมือนกันชิรานุยที่เกือบตายในตอนนี้นะฮะ เจอกับเจ้าฝันร้ายนะฮะเจ้าฝันร้ายเนี่ยจะรอดหรือเปล่าและก็รอดไปได้นะฮะจังหวะนี้ก็น่าจะเป็นอันจบเกมแล้วนะฮะสำหรับเกมนี้เนี่ย ถ้าใครนะฮะที่ ชอบนะฮะชื่นชอบในการเล่นเกม Onmyoji Arena เนี่ยช่วยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฮะผมจะพยายามนะฮะที่ทำคลิปดีๆออกมานะฮะแล้วก็นำเสนอการเล่นแบบใหม่หรือว่าตัวใหม่ๆนะฮะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอเล่นเจ้าอิบาไปก่อนนะฮะแล้วก็ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะฮะแล้วก็ยังเป็นกำลังใจยังกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จังหวะนี้ก็ ขอบคุณมากนะฮะ